ก ลูกลิงไม่ ลุก ลูกลิงสนุกสนาน กับเพื่อนบ้าน นัดนะเอ๊ะเอ๊ะ เล่นเสร็จปะหนึ่งปะไหนเข้าบ้านทำไมไม่เอ๊ะไม่เออแม่บอกล้างมือก่อนนะ แต่โน่นนี่นะ มือนุนั่นเนอะ ลูกลิงที่กองของเล่นทางข้างของเล่นพ่อเล่นเล่นของ มักนาเช็คของเล่นก่อนสบายใจแน่นอน ไม่เปื้อนไม่ปวก พอลูกเล่นต่อตัวต่อ ว่าอยากดอดอไม่สีออก ตัวต่อ เรียกสีดี ใช้ไม่ดี มีสิ่งต้องเยอะ ต่อทีดาชิงดาชิงป้าเพียงเข้าบินบอกดีกับเธอเล่นเสร็จเช็คก่อนเก็บไว้อุกมีหางไว้ไม่รู้ไม่เจอ พ่อแม่ทนไว้กับปาดเก่งว่าเก่งว่านะนะนะเหรอ ลิงทั้งทั้งเลยเหรออย่าไม่ละเพราะและและอะอะเห็นดูสู้โควิดกันรู้จับได้หมดแล้ว